มาแล้วครับ ขบวน 535 นะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮดตี 5:55 นาทีนะครับ วันนี้น่าจะได้ GEA 4555 นะครับทำขบวนมานะครับ วันนี้นี่รถสินค้ามาแบบครบเลยนะครับ 557 559 555 535 531 นะครับ มาครบเลยนะครับ วันนี้รถสินค้า 557 กับ 559 นี่น่าจะไปแล้วนะครับ แต่ 531 531 นี่ไม่แน่ใจนะครับว่าไปแล้วหรือยัง